สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการ SF tv นะครับ
สู่กับพี่ฟู่
ครับ เราอยู่กันที่ไอคอนสยามนะครับ
ชั้นหกค่ะ
เรา ชั้นหกนะครับ เราจะมาทานร้านอาหาร ซี พี ให้ไหล
<laughs>
เป็นราคาใหม่แล้วนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเน็ตนะครับ
ค่ะ ซึ่งเมื่อ เมื่อต้นปีเราเคยมาแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ตอนนั้นเรามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งแต่วันนี้เรามาลองอีกทีหนึ่งนะครับ
<laughs>
ราคาก็สูงขึ้น
แล้วก็มีเมนูอาหารใหม่ๆด้วยเนาะ
อาหาร ใช่ครับ แต่บางอย่างก็ลดไปนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ราคานะครับ ปรับเป็นราคาเดียวก็คือจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตนะครับ แล้วก็เวลาที่เปิดปิดก็จะเป็น สองช่วงนะครับ lunch สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สิบสี่ บ่ายสองโมงครึ่ง แล้วก็ดินเนอร์เป็นตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งครับ มีราคาเด็กด้วยคือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็นี่เป็นในช่วงที่เป็นโควิดนะครับ ก็จะมีการจำกัดคนเข้าไปทานในร้านนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นบัตรเครดิตลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสิทธิ์ เซเรเนต เอ ไอ เอส ก็ลดเพิ่มนะครับ หรือว่าจะใช้ point ของ เค ที ซี เนี่ยลดได้อีกนะครับ แล้วก็จริงๆในเว็บไซต์ผมเห็นมีบัตรบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพก็สามารถลดได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to Harbor ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่าสแกนให้เขาหน่อย มาลองดูนะครับว่าช่วงนี้อาหารเขาเป็นยังไงบ้าง จะมี ข้าวหน้ารวมนะครับ มีสลัดปลาหมึก มีสลัดหอยหวาน ยำสาหร่ายญี่ปุ่นนะครับ มีถั่วและ มีปลาหมึกหมักงา สลัดมันฝรั่งนะครับ นี้เวลา ก็จะปรับเปลี่ยนการ การหยิบนะครับ เพราะว่าจะไม่มีให้หยิบเอง ก็คือเราต้องสั่งนะครับ มี ซาซิมินะครับ ซาซิมิที่หนึ่งครับ
คุณลูกค้ารับเป็นรวมเลยไหมคะหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่าเป็นรวมเลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะ
ครับ อ๋อไม่
ได้จ้ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่เป็นโซน
หยิบได้เลยนะคะ
ซูชิ อันนี้หยิบได้เลยเหรอครับอ๋อครับ
หยิบได้เลยค่ะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นวากิวกับแซลมอนสั่งออเดอร์ไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะค่ะ
อ๋อ ครับ นี่นะครับ มีให้เลือก ก็มีวากิว นิกิริ อ๋อ วากิวสองครับ
วากิวสองนะคะ
บี สามเจ็ด ครับ
บีสามเจ็ดนะคะ
ครับ ก็เป็นเทมปุระ นะครับ อันนี้มี โอเด้งนะครับ ลูกชิ้น แล้วก็ ปลาไข่ทอดนะครับ orange บารันดีคาราเมล มิโซะซุป มิโซะซุปนี่ตักเองนะครับ น่าจะร้อนๆอยู่ ไอศครีมนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องตักเองแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีให้ตักนะครับ เดี๋ยวต้องคงต้องไปสั่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เป็นเครื่องดื่มหยิบเองนะครับ สลัด ต้องตักเองไหม สลัดน่าจะยังต้อง ตักเองอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ อ่าแจ้งเลยค่ะว่ารับตัวไหนบ้างเดี๋ยวตักให้นะคะ ตอนนี้ก็คือต้องเป็นบริการแบบ new normal ก่อนค่ะ ก็คือจะเป็นพนักงานตักให้ แล้วคือจะเป็น
อืม
dish by order ตัวนี้เดี๋ยว
นะครับ เมนูนะครับ feta cheese tomato salad ครับ แล้วก็มี serrano ham นะครับ เป็นเมนูใหม่ เป็นแฮมกับแตงโม แล้วก็ตรงนี้มีชีสรวมนะครับ ตรงนี้เป็นขาแกะอบ เครื่องเทศนะครับ ครับ ก็คือสั่งได้เลย ก็ เป็นขาหมูเยอรมัน นะครับ mini burger with truffle beef cheek stew นะครับ กับมันฝรั่งแล้วก็มี truffle mushroom soup นะครับ นี่เป็น station อาหาร ฝรั่ง western นี่ครับ ได้สลัดมาแล้วครับ
ของโปรดค่ะ
มีวากิว noodle นะครับ อันนี้ไม่เอาเส้นได้ไหมครับ อ๋อ เอาวากิว noodle ครับ
เอาเป็นเป็นซุปวานเนื้อวากิวใช่ไหม
ใช่ใช่
ใส่อย่างอื่นไหม ใส่มีลูกชิ้นเนื้อเนื้อตุ๋นผ้าคีริ้วอ่ะ
ก็ใส่ครับใส่ได้ได้ครับ
ใส่ทุกอย่างนะคะ
อันนี้ผ้าคีริ้วเหรอคะ
แต่เป็นเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ เป็นเนื้อ บี สามเจ็ดครับ นี่นะครับ น้ำซุปเนื้อก็จะเราให้เขาทำให้นะครับ ก็ตรงนี้มีบะหมี่อบขาเป็ด ปลาหมึกยัดไส้กุ้งนึ่งมะนาวนะครับ อืม เออต้องให้เขา หรือไม่ต้องเปิดไหม อืม อืม ผัดขะแหนงน้ำมันหอย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปิด อืม ก็หมูกรอบ เอาไหม
เอา
หมูกรอบนะครับ
เอาหมูกรอบด้วย
อืม แล้วค่อยมาสั่ง ก็เป็นเคอรี่นะครับ ทานกับน่าจะเป็นแป้งโรตี ก็มีปาปายาสลัดนะครับ เป็นส้มตำ
เธอเอาส้มตำด้วยนะคะ
อืม อาหารจีนนะครับ อันนี้ขอ
อันนี้เป็นมันโถครับ
ที่หนึ่งครับ
ได้ครับ
เป็นครัวเบา ต้องรับไปเลยไหมครับ
อะไรนะครับ
รับไปเลยไหมครับ หรือว่า
โต๊ะอะไรครับ
บี สามเจ็ด ครับ ครับ มีข้าวมันไก่นะครับ หมูผัดพริกไทยดำ ผัดกาดขาวราดซอสกังป่วยนะครับ ดูน่าทานเหมือนกันนะครับ ปลานึ่งซอสน้ำเลียบนะครับ ขออนุญาตเปิดดูหน่อย ตรงนี้นะครับ มี ทอดมันกุ้ง ยัดไส้ไข่เยี่ยวม้านะครับ ปอเปี๊ยะไส้ผักทอด ก็ ปักกิ่ง เป็นปักกิ่งนะครับ อ่า สั่งเลย ตรงนี้จะมีพาสต้าสเตชันนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ง มี หอย นะครับ มีกิวซีบาส สเต็กเนื้อนะครับ แล้วก็มี cheesy garlic bread ครับ ขอสเต็กเนื้อครับ
กี่ที่คะ
B อ่าที่เดียวครับ B สามเจ็ดครับ
ที่สาม
นี่หยิบได้เลยนะครับ ก็เป็นขนมเป็นน้ำแข็งใสนะครับ มีขนมไทยขนมหวานไทยแบบไทยๆ มีกล้วยเชื่อม ข้าวเหนียวเปียกลำไย นี่เครื่องดื่มก็ต้องสั่งเขาเลย เครื่องดื่มไหม
เอาค่ะ
ทานอะไรดีคะ
เอาชานมไข่มุกไต้หวันค่ะ
เอาไข่มุกด้วยใช่ไหม
เอาน้ำตะไคร้ใบเตยนะครับ ขอบคุณครับ นี้มีเครื่องดื่มร้อนนะครับ มีชา นี่นะครับ เป็นกาแฟร้อน เอาไหม อืมนะ ก็กดตามสั่งได้เลยนะครับ นี่
พี่ฟูเอาอะไรดีคะ
ยังไม่เอา
กาแฟหอมมากเลยนะคะ หอมไหม
เอแล้วก็มี banana French toast นะครับ แล้วก็ soufflé แพนเค้กคือตอนนี้ก็ไม่ต้องมีขันกระดิ่งแล้ว ก็คือสั่งเขาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นโซนขนม เนี่ยนะครับ อันนี้น่าทานนะครับชีสเค้ก ดูแน่นๆดีนะครับ ครีมคาราเมล มัทฉะ watermelon mousse นะ เดี๋ยวอันนี้ต้องมาลองหน่อยมัทฉะ watermelon mousse ครับทำตกแต่งซะสวยเลยนะครับ พาโวล่านี้ไม่รู้จัก <laughs> พาโวล่า น่าลองนะครับ ราสเบอร์รี่ครีมทาร์ต แล้วก็เอแคลร์นะครับ โอเคก็ อาหารก็แตกต่างกับ จากธรรมดาใช่ครับ
ครั้งที่แล้ว
เพราะว่า
เหมือนอาหารลดลงไหมคะ
อาหารอาหารลดลงเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ด้วยว่ามันต้องแบบเป็นลักษณะการให้เขาเสิร์ฟนะการตัก
อืม
เองก็จะหายไปใช่ครับ
New normal แล้วก็พี่ๆเขาก็จะช่วยเสิร์ฟให้เราค่ะ แล้วก็อยากได้อะไรเราก็บอกพี่เขา
อืมครับผม ไปทานกันเลยครับ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ หนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็เป็นนี่นะครับ แพนเค้กชูเฟ่นะครับ แพนเค้กแบบ นุ่มนุ่มฟูฟูนะครับ แล้วก็อันนี้ top มาด้วยอ่าไม่ใช่ top ก็คือ side มาด้วย ไอศครีมของ Movenpick นะครับ เป็นรส rum raisin นะครับ ครับก็หมดแล้วครับ วันนี้
<chuckles> อิ่ม <chuckles>
เป็นไหมครับ
อิ่มค่ะ
นี่เป็นไงบ้าง
ก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อิ่มด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ราคาของเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราเคยมาครั้งก่อนนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีอะไรตัดไปบ้าง แต่ว่า ก็ได้มาซึ่งอ่าการบริการนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะคือ เราแค่เดินเลือกอาหารแล้วเขาจะมาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะเลยนะครับ
ค่ะ
คือเราไม่ต้องถือเองนะครับ
อื
แล้วก็อ่าการบริการนี่ดีเหมือนเดิมต้องยอมรับเลยนะครับ
ม ใช่ พี่ ๆ ค่ะ พี่ ๆ เขาก็น่ารักทุกคนเลยเนาะ แบบ
ครับ
อืม
คือมาเก็บจานอะไรพวกนี้ไวแล้วก็อ่าเขาก็ละเขาก็ถามเราตลอดว่าต้องการอะไรเพิ่มไหมสามารถสั่งได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะอืม ค่ะ
ก็
มี มีแนะนำเมนูใหม่ที่เพิ่มมา แล้วก็เมนูอะไรที่มัน โดน โดนตัดออกไปเนาะอืม
ครับ ครับผม
ค่ะ
คือราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็จริงๆก็ถือว่าสูงนะแต่ว่าอันนี้คือแลกกับ สถานที่นะครับหนึ่งในสถานที่ค่อนข้าง โอ่โถงสบายสวยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ไม่อึดอัดเกินไปนะครับ
แล้วก็มีอาหารที่เราชอบเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าเมนูที่เราชอบมากที่สุดก็จะเป็นนี่ค่ะ ขนม
ครับขนมแพนเค้กชูเฟ่นะครับ
<chuckles>
อันนี้
อันนี้จานที่ สอง <chuckles>
ครับ เราไม่ต้องไปรอด้วยทีนี้เรา
ใช่ แล้วก็
บอกโต๊ะเราได้เลย แล้วเขาก็มาเสิร์ฟเรา ไอศกรีมนี่ก็เป็น ของโมเวนพิกนะครับ
อืม ค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็พี่ฟู่ชอบอะไรคะที่นี่ ชอบอะไรเป็นพิเศษอืม
ก็ จริงๆชอบจริงๆชอบสเต็กที่เป็นฟัวกรานะครับแต่รอบนี้เนี่ยไม่มีเหลือแต่สเต็กนะครับแต่ว่าสเต็กก็ยังโอเคอยู่แค่ไม่มีฟัวกราแล้วก็
อืม ค่ะ
พวกซุปเนื้อจริงเนื้อยังอร่อยอยู่นะครับแต่ว่าเขาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็คือน้ำซุปมันจะไม่ใช่น้ำซุปใสนะครับมันก็จะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวผมว่าแบบเดิมดีกว่าเป็นน้ำซุปใสๆแต่เป็นเนื้อนะครับ
อืม
ส่วนปลาดิบอะไรพวกนี้คุณภาพแน่นอนนะครับโอเคอยู่แล้วนะครับพวกแซลมอนซาซิมินะครับหรือว่าพวกซูชิ ที่เป็นวากิวลนไฟก็อร่อยครับ
ค่ะ เออวันนี้ก็จะมีเป็นหอยนางรมตัวใหญ่เนาะ
ใช่มีหอยนางรมมีครับ
ค่ะสดมาก ค่ะแล้ว ก็แล้วก็มีกุ้ง
กุ้งก็เหมือนเดิมเป็นกุ้งต้มนะครับก็รสชาติดีนะครับแล้วก็สั่งได้ด้วยว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเย็นก็เป็น
อืม <chuckles>
เขาจะ steam มาให้นิดหนึ่งครับ
อุ่นๆร้อนๆ อืมค่ะ
หมูกรอบนี่ห้ามพลาดนะครับหมูกรอบอร่อยมาก
อ๋อ ใช่ กิน
ครับ
อร่อยมากเลย
แล้วก็มาปริมาณเยอะเหมือนกันครับ
<chuckles> หมดค่ะไม่เหลือสักชิ้น
ครับ
อืม
โอเคก็ยังไง เป็นกำลังใจให้ที่นี่แล้วกันคือ
<chuckles>
ตรงๆราคาสูงแต่ว่า
ใช่ใช่ ค่ะ
อาหารอาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับที่อื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ครับ ก็ถ้าสนใจก็ตามมาทานได้นะครับที่ cphilai Harbour Restaurant นะครับอยู่ที่ ไอคอนสยามชั้นหก
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ถ้าสนใจก็ตามมาทานได้ครับที่นี่ก็คือ ซี พี ให้เหลา
ซี พี ให้ไหล
ตัดไป
ที่
ซี พี ให้ไหลฮาร์เบอร์
ที่ไอคอนสยามชั้นหก
ครับโอเคครับ
เนาะ